ถ้าสำหรับตัวผม ผมให้
อืม
เจ็ด
อืม
ผมค่อนข้างที่จะเกร็ง
อืม
เครียด กลัวผิด
ครับ
ทำแบบนี้จะถูกหรือเปล่า ทำแบบนี้จะผิดหรือเปล่า
ครับ
ในขั้น ในตอนแรกๆ
อืม
ผม ค ผมกลัวว่าถ้าทำแบบนี้ อุ๊ย จะเป็นเหมือน Pilot หรือเปล่า
ครับ
มันจะดูแข็งหรือเปล่ามันจะดูออกไหมว่าเราจะสื่ออะไรแบบนี้
อืม อืม ครับ
คนอื่นจะเห็นไหมว่าเราอยากจะให้ทุกคนเห็นไปในทางนี้
ครับ
มันจะตีความออกไหม
อืม
ผมกลัวไปหมด ผมเกร็งไปหมด ผมไม่กล้าทำอะไรเลย
อืม
ผมทำได้แค่กับบท จน ผมทำไปสักพักหนึ่ง
อืม
พี่แบงค์มาพูดกับผมตลอดว่า "เก่งขึ้นมากนะ"
อืม
"เธอเก่งมากเลย
อืม
เธอเรียนแค่นี้ เธอทำอะไรแค่นี้ แล้วเวลาบินเธอน้อยมาก
ครับ
ตอนนี้เธอเก่งมากเลย
อืม
" ทำต่อไป อย่าไปคิดเยอะ
ครับ อืม
มีตั้งหลายคนที่ทำ
อืม
สมมุติถ้ามีตั้งหลายคนที่ทำมา ท พ มาพร้อมเธออะ
อืม
เขาอาจจะยังไม่เก่งเท่าเธอเลยก็ได้
ครับ
ตอนนี้เธอเก่งมากเลย เธอเชื่อตัวเอง
อืม อืม
หลังจากนั้นผมทำทุกอย่างที่ผมอยากทำ และผมไม่เคยกลัวเลย
อืม
ผิดแค่คัตแล้ว ท เอาใหม่
อืม เท่านั้นเอง อืม
ผิด
ผม
แค่คัตแล้วเอาใหม่ไปเรื่อย
สอนให้เขาเปลี่ยน
อืม
ผมสอนให้เขาเปลี่ยนคำพูดคำพูดหนึ่ง
อืม
ชีวิตเขาดีขึ้นเลย
อืม นั่นคือ
เขาชอบพูดคำว่า
ยาก
ยากจัง
ยากจัง
จัง
ผมบอกว่าให้ใช้คำว่าไม่ง่ายนะ
อืม
ไม่ง่ายเลย
อืม
พอเขาพูดคำว่าไม่ง่าย สมองไม่จำคำว่าไม่
อืม
จำคำว่าง่าย
ง่าย
พอสมองจำคำว่าง่ายปุ๊บทุกอย่างที่เขาทำมันง่ายไปหมด
คุณเป็น พาร์ตเนอร์ ที่ดีจริง ๆ คุณแบงค์กับทางมอสอะ
เพราะว่ามันง่าย
อืม อืม
จริง ๆ ที่มันง่าย เพราะว่าผมไม่เคยทำอะไรมาก่อนเลย
อืม
ทุกอย่างในหัวผมมันคือ ศูนย์
อืม
ถ้าเขาป้อนอะไรมาให้ผม มัน อันนั้นคือใช่
ก็แต่คือใช่ อืม อืม
แล้วถ้าจะแก้มันแก้ง่ายมากเลย เพราะมันไม่เคยมีความจำอื่นมาก่อน
ครับ อืม
มันก็เลยทำให้ทุกอย่างออกมาได้เร็วขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้น
เยอะขึ้นอืม อืม ๆ
ใช่ มันไม่ ไม่ มันไม่ต้องมาปรับว่า อันนี้ผิดนะ ต้องแก้ ต้องแก้เยอะมากเลย
ครับ
ผมแก้ได้เลย
อืม
เพราะว่าผมไม่เคยทำมาก่อน
ครับ